แล้วพักหลังนี่คุณบุญยอดสุขถิ่นไทยก็ไม่รู้ไปกินต่อมแต๋วแตกที่ไหนมานะฮะผมว่าอาการก็ไม่เบาพอสมควรถ้าเป็นวัยรุ่น
ขวางทุกเรื่อง
ฮะ
ขวางทุกเรื่อง
คือขวางแบบบางทีคือขวางได้นะอาจารย์ผมเป็นฝ่ายค้านผมก็ขวางบางเรื่องแต่ว่าบางเรื่องมัน
โอ้โห ถ้าขวางแบบนี้ผมว่า
หัวชนฝาเดี๋ยวลงรายละเอียดต่อนะฮะไปดูคำต่อคำจากอดีตนายกทักษิณหน่อยครับอดีตนายกรัฐมนตรีนะท่านทวิตเตอร์จากดูไบ บอกว่าคนอกหักหวังปลุกม็อบล้มรัฐบาลแหวะประชาธิปัตย์ลงแดงอยากเป็นรัฐบาลขอประเทศเดินไปข้างหน้าทุกส่วนมีส่วนร่วมบนพื้นฐานความไม่หวาดระแวงนะครับ ท่านอดีตนายกทักษิณได้ทวิตครับบอกว่าขอเริ่มด้วยคำสอนของพระพุทธทาส ที่ระบุว่าจิตวุ่นปัญญาหายจิตว่างปัญญามีจิตที่วุ่นมักจะเกิดจากการหมกมุ่นที่กิเลสมาจากโลภโกรธหลงผมพยายามทำความเข้าใจกับพฤติกรรมของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่าทำไมแกเป็นคนไม่ปกติ ทั้งๆที่การศึกษาก็ดีและก็เกิดและเติบโตในประเทศที่มีการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างมากก็คืออังกฤษเนี่ยนะทำไมคุณอภิสิทธิ์เป็นไปได้ขนาดนี้พูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอย กลับมาแล้ว อะไรนะพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยกลับไปกลับมาแล้วแต่ตอนแกพูดแกอยากได้อะไรลิ้นแกก็บิดได้ตลอดไม่มีหลักการอุดมการณ์เลยคำตอบมีสองทางก็คือทางธรรมและทางจิตวิทยาทางธรรมก็คือแกยังปล่อยวางไม่ได้ยังใช้ชีวิตหมกมุ่นอยู่กับโลภโกรธหลงนะฮะวันก่อนเจอผมในสภานะ
เป็นยังไงบ้าง
มาทำ ในห้องอาหารทำใจดีใส่ผม ผมสั่งข้าวไงอาจารย์ข้าวกะเพราไก่มันเป็นร้านอาหารในห้องสโมสรนะเสร็จแกก็คงอยากกินกะเพราไก่ผัดเนื้อคนตายอะไรของแกด้วยมั้ง
อ่า
<laughs> แกก็ ผมก็เดินออกมาผมก็รอเขากำลังผัดอยู่ไง
ครับ
ไอ้เจ้าของร้านก็ส่งกะเพราไก่มาแกก็รับแกถามเอ้ยผมไม่ได้สั่งเนี่ยเจ้าของร้านก็ชี้ว่าข้างหลังของผมเขาบอกเชิญครับก็ส่งให้ผม <laughs> ผมก็หยิบมาว่าขอบใจ <laughs> ทำเป็นไมตรีทำเป็นทอดแต่ผมเห็นแล้วหน้าตาเหมือนกับ
ใช่ใช่ใช่ เขาสไตล์แอบจิตอยู่แล้ว
<laughs> สรุปแล้วท่านทักษิณก็บอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยมีปัญหานะฮะ
ท่านพูดดีมากนะ
ครับ
คือสรุปประมวลที่ท่านนายกทักษิณพูดเนี่ยคือจริงๆแล้วปัญหาทุกอย่างมันเกิดขึ้นสืบเนื่องจากประชาธิปัตย์เนี่ยเขาอยากจะเป็นรัฐบาลเต็มแก่แล้ว
ฮะ ก็เป็นแล้วนะ3 ปี
อยากเป็นอีก
โอ้3 ปีนี่งานเพียบเลยนะผลงานลืมเลยนะอาจารย์
เนี่ยนายกทักษิณก็ฟันธงเลยคือทุกอย่างที่เกิดขึ้นสืบเนื่องจากประชาธิปัตย์เนี่ยอยากจะเป็นรัฐบาลเต็มแก่แล้ว
ฮะ ทัน
แต่ท่านก็ส่งสัญญาณมาว่าไอ้เป็นไม่เป็นไงหรอกแต่เป็นแล้วไม่ทำอะไรเนี่ยมันบ้านเมืองมันเสียหายบ้านเมืองมันแย่
แล้วก็นี่ถ้าภาพท่านอดีตนายกทักษิณซ้อมมวยเนี่ยนะประชาธิปัตย์ก็ด่าได้อีกนะ เย็บขวาลูกพี่เย็บซ้ายนั่นแหละอภิสิทธิ์อยู่นั่นสุเทพอยู่ด้วยซ้ายอ่ะมาแห่ นะ เอาไปดูต่อครับเรื่องของม็อบประชาธิปัตย์นะฮะ เรียกเอากระแสนี่คลางฮือเลยก่อนจะถึงวันที่1 สิงหาคม1 สิงหาคมเป็นวันแรกครับที่มีการประชุมรัฐสภาแน่นอนครับฝ่ายความมั่นคงก็ประกาศพระราชบัญญัติที่เป็นการควบคุมพื้นที่เขตดุสิตพระนครและป้อมปราบท่านผู้ชมจำได้นะประชาธิปัตย์ก็ระดมคนส่วนหนึ่งไปอยู่ที่ลุมพินี เมื่อเช้านี้เช็คล่าสุดแล้วเหลือ2คนลำไทยเก๊กอยู่นะที่เหลือก็กำลังควบคุมเวทีอยู่
กองทัพประชาชน
ฮะ
โค่นล้มระบอบทักษิณ
อันนั้นอยู่ที่สวนลุมพินีนะฮะ
คนไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าคนบนเวทีรวมกันแล้วอายุพันกว่าอายุเยอะครับแต่คนน้อย
แกมาจากสมัยโบราณ
โอ้โห
แต่ก็เห็นใจครับเข้าใจว่าคนไม่ชอบเพื่อไทยไม่ชอบทักษิณแกก็จะไม่ว่ากันแต่ว่าอยู่ในกรอบก็โอเคนะแต่ว่าอีกม็อบหนึ่งครับเป็นม็อบของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะพยายามจัดเวทีต้านเขาเรียกอะไรเวทีผ่าปากหมาความจริงเลยเนี่ยนะ
เอาผ่าความจริงผ่ามาปีกว่าแล้ว
ผ่าหมาออกจากปาก
ผ่ามาปีกว่าได้มาพันกว่าคนนะ
คือผมก็ไม่อยากไปค่อนแคะเขานะอาจารย์ครับแต่ว่า
ครับ
โพลที่ไปทำเนี่ยนะฮะเป็นสำนักโพลที่ขออนุญาตไม่เปิดเผยก็แล้วกันบางทีมันมีโพลที่ไม่เปิดเผยด้วยนะฮะเขาก็ไปถามว่าทำไมประชาชนไม่ไปชุมนุมกับประชาธิปัตย์ กลุ่มร้อยละ 75% บอกว่าเบื่อ ที่ผ่านมาเลือกประชาธิปัตย์ก็จริงแต่ว่าพอเป็นภาพลักษณ์ที่ไปชุมนุมข้างถนนเนี่ยไม่เห็นด้วยอยากจะให้ประชาธิปัตย์ไปทำงานในสภาผู้แทนราษฎรนะฮะก็เลยไม่อยากไปชุมนุม2คนที่เลือกประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่ในกทมบอกว่าเบื่อการเมืองเดี๋ยวม็อบประชาธิปัตย์เดี๋ยวม็อบเพื่อไทยเดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวแดงเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวหน้ากากขาวหน้ากากเสือหน้ากากแมวหน้ากากหมามากันเต็มไปหมดเลยนะฮะก็เลยบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจกำลังดีนะค้าขายคล่องก็เลยไม่อยากออกมาร่วมชุมนุมอีกทั้งเงื่อนไขเนี่ยสื่อสารมวลชนก็รายงานหมดแล้วว่าพรบนิรโทษกรรมนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับอดีตนายกทักษิณหรือว่าการคืนเงิน 40,000 กว่าล้านบาทหรือแม้แต่กระทั่ง มาตรา 112 ที่เป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพที่เป็นคดีอาญาเนี่ยนะประชาชนรู้เช่นเห็นชาติจึงไม่ไปร่วมม็อบกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับที่เดี๋ยวนี้โลโซนะฮะพี่เสกโลโซอย่าโกรธนะครับจริงๆก็โลโซจริงๆเพราะว่าลงไปนั่งตาเหลืองอยู่ที่เวทีอุรุพงศ์ช่วงเช้าวันที่มีการประชุมสภานะครับ 7 สิงหาคมเป็นวันพุธตอนตี
วันที่7 ครับ
5เนี่ยเวทีก็หลงเหลงนะที่เวทีอุรุพงศ์คุณอภิสิทธิ์ก็ดีคุณชวนก็ดีคุณสุเทพเนี่ยนะก็ระดมพล นับแล้วได้ประมาณทักไม่รู้นะผมว่าอย่างที่เห็นในภาพก็แล้วกันไม่อยากจะไปบอกจำนวนนะแต่ว่า
แต่ก็บอกว่าเป็นหมื่นนั่นน่ะ
เขาอธิบายในสภาว่าเป็นหมื่น
เขาตกคณิตศาสตร์ด้วยว่า
จากนั้นเนี่ยนะครับก็พยายามนำฝูงชนเดินจากอุรุพงศ์ ซึ่งก็เป็นความผิดหวังนะเพราะว่าคุณอภิสิทธิ์นี่ไฮโซ เดินแค่กิโลกว่าก็ภาษาชาวบ้านก็บอกว่าลมแดกแล้วล่ะขออภัยที่ใช้คำนี้นะอันนี้คือภาษาชาวบ้านแต่ว่า อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะฮะตอนแรกก็ใส่สูทเดินนะครับจากแยกอุรุพงศ์ผ่านหน้าโรงพยาบาลวชิระแล้วก็พยายามจะเข้าไปที่เขตพรบความมั่นคง
ครับ
นะครับสุดท้ายก็ไปเจอด่านที่เห็นในภาพมีขวาที่คุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัดฐานนะฮะคุณพุทธิกรบุญกัน คุณบีนะฮะ
คุณบี
สสพีบีพี่ของคุณบรูคที่อยู่พรรคเพื่อไทยนะแล้วก็คุณเชนเทือกสุบรรณ แล้วก็มีสมาชิกสายล่อฟ้าที่เห็นเนี่ยนะบุญสกายเนี่ยล็อกแขนกันปานประหนึ่งว่าอย่าเข้าไปใกล้นะเดี๋ยวเหม็นเหงื่อ ผู้ชุมนุมก็เลยด่ากันขลมเลยท่านผู้ชมครับบอกว่าเฮ้ยฉันมาพร้อมกับพวกคุณนะคุณมาล็อกไม่ให้ฉันเข้าไปเดินได้ยังไง นะฮะสุดท้ายคุณอภิสิทธิ์ก็จะเป็นลมนะเพราะว่าร้อยวันพันปีไม่เคยเดินไกล 6-7 กิโล
นี่คุณบัญญัติบรรทัดฐานด้วยนะเนี่ย
มีคุณนัทบรรทัดฐานนะข้างหลังนี่ที่บีบคอผม
บัญญัติคุณบัญญัติ
ชื่ออะไรนะบีบคอผม
บรรทัดฐานบัญญัติ10 ประการอ่ะ
ไม่ใช่ที่บีบคอผมอะผมก็ลืมชื่อกันไปแล้วเนี่ย
อ๋อบีบคอนี่คุณ
เทือกสุบรรณเหมือนกันนะฮะ
เทือกสุบรรณธานี
ธานีเทือกสุบรรณที่เห็นในภาพเนี่ยนะซ้ายนี่คุณบรูคไอ้โทษคุณบีคุณบรูคอยู่เพื่อไทยคุณบีอยู่ประชาธิปัตย์นะฮะ เดี๋ยวนะข้างหลังคุณนิพิษอินทรสมบัติ
คนนิพิษเป็นสสพัทลุง
ขณะเดียวกันครับม็อบต้านนิรโทษกรรมของพรรคประชาธิปัตย์ระดมคนมาโดยกล่าวหาบอกว่าเป็นจากสกสขพรรคประชาธิปัตย์นะครับได้มีการเคลื่อนขบวนแต่ว่าไม่ชัดเจนครับก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนที่มั่นอกมั่นใจในประชาธิปัตย์ไปแล้วเนี่ยอุตส่าห์ลางานมาเนี่ยนะด่ากันขลมเลยทีเดียวขณะเดียวกันครับการเคลื่อนพลของมวลชนที่คัดค้านพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมครั้งนี้ก็ไม่มีทิศทางเนี่ยนะแล้วก็ทำให้มวลชนไม่พอใจแกนนำพรรคประชาธิปัตย์หลังจากนั้นครับแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ก็สั่งสลายการชุมนุมและบอกว่าให้แยกย้ายกลับบ้านไปก่อนพวกตนจะเข้าไปทำหน้าที่ในรัฐสภา อาจารย์แถวนั้นมันหลงง่ายหรือยังไงฮะต้องมีคนเดินมาส่ง
มันไม่ใช่หลงง่ายหรอกพวกนี้มันกำลังทำตัวเป็นไอ้วงดนตรีคนตาบอดที่เล่นตามร้านอาหารต้องมีคนมาส่งไปไม่ถูก
ยังไงฮะ ไปไม่ถูก
ไปสภาไม่ถูกแล้วผมดูแล้วหมออีทีดูถูกในเที่ยวเนี้ย
หมออีทีดูถูก
พยาก รณ์ว่าการเมืองในช่วงสิงหาเนี่ยมันจะร้อน แต่ไม่ได้ร้อนทั้งสภาหรอกร้อนเฉพาะคุณชวนคุณสุเทพที่ไปเดินตั้งแต่อุรุพงษ์มาสภาเนี่ย
แค่ใส่เสื้อยืดเดินยังเพลียเลยอ่ะโอ้โหนี่ใส่สูทเต็มยศติดบัตรเรียบร้อยก็ต้องเดินถอด
ถอดสูท ท่านคุณชวนได้ถอดสูทเดิน
นี่มาให้คุณอภิสิทธิ์ยังใส่คุณบัญญัติใส่นะดูภาพ
นะ แล้วผมเห็นพอมาถึงรัฐสภาเขาก็อาบน้ำอาบท่ากันนะ
คือไม่อยากจะหัวเราะนะฮะแต่อย่างที่ผมบอกผลโพลท่านผู้ชมครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณพยายามจุดประเด็นก่อนด้านนี้ทั้งบนเวทีผ่าความจริงนี่คุณอรรถพรพลบุตรเพชรบุรีนะฮะ แล้วก็อีกหลากหลายท่านเนี่ยพยายามจะจุดประเด็นว่าพรรคเพื่อไทยจะนิรโทษกรรมให้กับคุณทักษิณชินวัตรเอาเงิน 40,000 ล้านบาทคืนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ แล้วก็วนเวียนอยู่เรื่องเดิมๆไม่จบไม่สิ้นเสียทีนะครับ
นั่นคือบิดเบือนทั้งสิ้น
ครับ
ซึ่งไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่พรบนิรโทษฉบับคุณวรชัยเข้าสู่สภาบิดเบือนมาปีกว่า
ฮะ <laughs> อาจารย์ในเว็บไซต์เนี่ยเขาเขียน จำสมัยการชุมนุมปี 35 ได้ไหมฮะผมเนี่ยอยู่ในผู้ชุมนุมปี
จำได้
35 ตอนที่มหาจำลองแล้วก็ถูกประชาธิปัตย์ด่าขลมบอกว่าเป็นคน
พาคนไปตาย
พาคนไปตาย
แล้วก็ขึ้นป้ายตัวเองอีกนะเราเชื่อมั่นในระบบรัฐสภา
ตอนนี้ รัฐสภาตอนนั้นนะอันนั้นประชาธิปัตย์พรรคพันธมิตรทั้งหลายแหล่นะท่านดูแล้วการประชาธิปัตย์ด่าท่านมาตลอดนะล่าสุดครับเขาใช้ชื่อใหม่ท่านอาจารย์ครับตอนนั้นเนี่ยจำลองพาคนไปตายใช่ไหมฮะ
พาคนไปตาย
ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นประชาธิปัตย์พาคนไปอาย
พาแล้วไปทิ้งสกอร์สังงั้นนะ
พาไปอาย โอ้โหในเว็บไซต์ในทวิตเตอร์ในอินสตาแกรมไทม์ไลน์เฟซบุ๊กเละ
แต่เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นนะเขาบอกว่านี่เป็นตัวอย่างของการชุมนุมอย่างสงบและก็ปราศจากอาวุธพูดเอาดีใส่ตัวอีกละ
ฮะ คือคนฟังเนี่ยนะเมื่อวานนี้คงจะอ้วก คืออะไรก็ตัวเองดีหมด
แล้วก็บอกว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษเขาเรียบร้อยชุมนุมอย่างสงบแต่ตอนที่พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างไปดูความเรียบร้อยปรากฏว่าถูกปาด้วยขวดน้ำถูกปาด้วยแก้วน้ำกระจายไปหมดเลยนะ
เห็นไหมฮะ
นั่นคือความสงบเรียบร้อยของเขานะ
สุดยอดนะ
สุดยอด
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยบ้านเมืองมันต้องก้าวไปข้างหน้า2 วัน 3 วันที่ผ่านมานี้นะนักลงทุนที่ผมรู้จักคือทั้งในและต่างประเทศเนี่ยเขาบอกหัวเราะฟันร่วงเลยเขาบอกชอบมีการเมืองนรกนรกแตกๆแบบนี้ในประเทศไทยเนี่ยเขาจะช้อนซื้อหุ้น และเขาก็จะให้การลงทุนในประเทศอื่นดีๆกว่าประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมชัดเจนนะครับว่าเมืองไทยผ่านมา2 ปีเนี่ยอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นการท่องเที่ยวก็คึกคักขึ้น คิดง่ายๆท่านผู้ชมครับสิ้นปีนี้อากาศหนาวๆพฤศจิกาธันวาเนี่ยเตรียมตัวไปพักผ่อนดีกว่าใช่ไหม
แล้วคุณจิรายุว่าการชุมนุมครั้งนี้ที่นำโดยคุณชวนนำโดยคุณบัญญัตินำโดย
มีเงินดีขึ้น
ระดับนำหลายๆคนผู้อาวุโสของพรรค
หัวหมูทะลวงฟัน
มันสอดคล้องกับคำพังเพยไทยว่าไง
ว่าไงฮะ
เรือล่มเมื่อจอดตาบอดเมื่อแก่ครับ โอ้โห
ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ
คุณชวนเนี่ยโอ้โหประกาศ อุดมการณ์มาตลอดเชื่อมั่นในระบบรัฐสภา
สุดท้ายแกก็เดินข้างถนน
พอทำไปทำมาแกคงสับสนเพราะว่าเราออกกฎหมายหลายฉบับที่ให้มหาวิทยาลัยออกนอกระบบ แกเอาปจป.ออกนอกระบบซะงั้น
คือผมว่าอย่างนี้อาจารย์แกคงโดนคนในพรรคกดดันเยอะโอ้ในหัวไม่มาปีแหล่งตายในหัวไม่มาเลยเนี่ยพวกผมเดินกันตั้งคืน
ใช่
ผมแหลงตั้งคืนแล้วพวกผีไม่มานี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ต้องโดนกดดันปกติแล้ววันพันปีท่านผู้ชมก็เห็นคุณชวนหลีกภัยมาไหม
บางคนที่มาเพราะใดหัวมาไม่มาไม่ได้สสตังนี่ต้องมาครบทุกคนบางคนไม่อยากจะมาหรอก
ถูกต้องอภิสิทธิ์ไปเนี่ยยังธรรมดานะและที่สำคัญท่านดูให้ดีนะสสพรรคประชาธิปัตย์ในกทมนี่นับหัวได้เลยนะ
ใช่
24 เสียงนะ
เพราะถ้าสสภาคใต้ไม่มานี่เที่ยวหน้าไม่ได้ลงนะ
ผมเห็นมีไฟ ผมเห็นมีไอ้ที่ไฟแรงหน่อยก็ไอ้อี้แทนคุณน่ะ
อีแทนคุณ
อันนี้เพิ่งได้ดิก็ต้องไปหน่อยไปยืนบนเวทีกับบุญยอดมี
ฟิตหน่อยฟิตหน่อย
อะไรล่ะคุณบรุ๊คไอ้คุณบีผมจะเรียกคุณบรุ๊คตลอด
คุณบีคุณบีคุณบี
คุณบีไปอยู่
คุณพุทธิพงศ์
คุณพุทธิพงศ์บุญการที่เหลือเนี่ยก็มีไม่กี่คนนะ
ไม่กี่คน
แล้วยังไงสสกทมคุณองอาจอยู่ไหม ไม่ค่อยเห็น
อยู่จะอยู่ไกลๆอ่ะ
อยู่ไกลๆอ๋อเดินอยู่ข้างหลังเหรอ
อย่าให้น่าเกลียดอย่าให้น่าเกลียดอยู่ไกลๆ
อ๋อ เอาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าลงรายละเอียดในห้องประชุมสภาครับมีนัยยะสำคัญหลากหลายทั้งการอภิปรายของคุณสุนัยจุลพงศธรคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติแล้วก็อีกหลากหลายของซีกฝ่ายค้านพยายามจะโยงไปถึงคุณทักษิณบางทีก็เบื่อนะฮะประชาชนก็บอกว่าไม่เบื่อกันบ้างไงเนี่ย7 ปีเป็นอะไรก็ทักษิณทักษิณทักษิณก็เอาพี่เขากลับมาเขาคนไทยก็เอามาแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินพัฒนาประเทศมันยากอะไรนักหนาพ่อคุณเอ๋ยเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อกับดับเครื่องชนในช่วงหน้าครับ
ท่านประธานครับผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครครับขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงแล้วก็พยายามจะทำความเข้าใจในฐานะที่ทำงานสื่อสารมวลชนเหมือนท่านบุญยอดว่าเนี่ยนะครับการประชุมเปิดเผยตามข้อบังคับข้อ 11 นะฮะให้บุคคลภายนอกเข้าฟังได้หรือไม่เนี่ยเป็นที่ท่านประธานจะตัดสินนะครับบางวันผมก็เห็นมากันเยอะบางวันก็ไม่มาไม่เห็นจะตื่นเต้นอะไรบางวันไม่มีใครมาเลยนะท่านประธานข้างหลังเนี่ยเรื่องสำคัญอันนี้เป็นหน้าที่ดุลพินิจของท่านประธานครับแต่ที่ในหัวข้อที่ท่านประธานต้องจัดให้มีการถ่ายทอดสดการประชุมทางวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ที่ประชาชนทั่วไปสามารถรับฟังได้อย่างทั่วถึง คือช่องอะไรท่านประธาน ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเขียนข้อบังคับใหม่นะให้เขียนว่าช่อง 11 ช่องไทย PBS ไว้แก้ข้อบังคับกันเมื่อท่านประธานเขียนเช่นนี้เนี่ยนะฮะทีวีรัฐสภาตอนนี้เนี่ยผมเป็นบอร์ดของทีวีรัฐสภาเนี่ยคุณบุญยอดก็เป็น ก็รู้อยู่ครับว่าวันนี้เนี่ยมันรับชมได้ทั้งประเทศและขณะที่เราพูดกันเสียเวลากันอยู่เนี่ยนะฮะ มันก็ชมทั่วประเทศอยู่แล้วและสัญญาณก็ไปทั่วโลกด้วยนะท่านประธานครับ นอกจากนั้นท่านยังสามารถรับชมผ่านแอปพลิเคชันคนที่มีโทรศัพท์มือถือ Android อะไรต่างๆเนี่ยนะก็ชมได้วิทยุทั่วกรุงเทพมหาน